สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์ ผักแมงลักกันนะครับ ก็อย่าให้ แก่มากนะครับ เพราะว่าถ้าแก่มากเดี๋ยว เมล็ดเขาจะร่วงนะครับ ถ้าประมาณนี้ก็ พอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ ถ้าถ้าเขายังมีเมล็ดอยู่ก็แสดงว่า แบบนี้เพาะได้นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ อย่างนี้ อย่างนี้ได้นะครับ ก็คือ เมล็ดเขายังอยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปเพาะพร้อมๆกันนะครับ นี่ครับสำหรับ เมล็ดพันธุ์ ต้นแมงลักนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็ได้ทำการเจาะรูเรียบร้อยนะครับ เจาะรูระบายน้ำนะครับ ก็ตักดินใส่เลยนะครับ ดินดินที่ผมใช้ในการเพาะก็คือดินร่วนนะครับ ดินร่วนผสมกับแกลบนะครับ หลังจากที่ตักดินเสร็จแล้วนะครับ ก็รดน้ำก่อนนะครับ จากนั้นก็โรยเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะโรยดินดินกบไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โรยดินบางๆกบลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำการรดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เราก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะครับ หรือ ถ้าใครไม่มีเวลาก็ รดเฉพาะเช้าก็ได้นะครับ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดไปนะครับ ต้นอ่อนเขาก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับต้นแมงลักของเราที่เพาะไว้นะครับ ก็ เริ่มโตแล้วนะครับ เราก็จะเลือกต้นที่โตนะครับ แยกออกไปปลูกอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ช้อนนี้นะครับ ตัก ตักต้นที่โตขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกสักสองต้นนะครับ นี่ก็เป็นดินที่ผมได้ทำการเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ จะเป็นดิน ดินร่วนนะครับ ผสมกับแกลบนะครับ ก็ปลูกลงไปเลยนะครับ ปลูกเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำได้เลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์รดน้ำก็ มีวิธีการทำอยู่นะครับ ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพาะขยายพันธุ์ต้นแมงลักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ